สวัสดีค่ะมดค่ะ จากช่อง Marangmod Channel วันนี้นะคะมดจะพาทุกคนมาดูตู้แฝดสามที่อยู่ด้านหลังของมดนะคะ บอกเลยนะคะว่าสามตู้นี้ตั้งพร้อมกันปลูกไม้น้ำชนิดเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่อะไรบางอย่าง เดี๋ยววันนี้มดจะพาทุกคนย้อนไปดูวันที่เริ่มตั้งตู้กันเลยค่ะ ทั้งสามตู้นี้นะคะจะแตกต่างกันที่ปัจจัยค่ะ โดยมดก็จะไล่เรียงไปตามปัจจัยน้อยไปหาปัจจัยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ตู้แรกไม่มีปุ๋ย ตู้ที่สองมีปุ๋ย และตู้ที่สามมีปุ๋ยและก็มีคาร์บอนค่ะ ตู้แรกนี้นะคะก็จะมีแค่หินพามิดกับดินเผาอัดเม็ดที่ไม่มีปุ๋ยเลย ซึ่งดินเผาอัดเม็ดตัวนี้นะคะมดจะใช้กับทุกตู้เลยนะคะ ตู้ที่สองนะคะก็จะมีแบคทีเรียแล้วก็ปุ๋ยฝังเขียวจากเนเจอร์ไลท์เพิ่มเข้ามาค่ะ โดยจะโรยแบคทีเรียรองพื้นก่อน แล้วก็วางหินพมิดจากนั้นนะคะก็โรยปุ๋ยตั้งต้นเฟอร์พาร์เมอร์แล้วก็ปุ๋ยฝังเขียว แล้วก็ตามด้วยดินเผาอัดเม็ดค่ะ ส่วนตู้ที่สามที่ full option มากๆ ปัจจัยครบสุดๆเลยนะคะ ก็จะ set up เหมือนตู้ที่สองทุกอย่างเลย แต่ก็จะมีปัจจัยที่เพิ่มเข้ามาก็คือการติดตั้งคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ส่วนกรองและไฟนะคะมันก็จะใช้เหมือนกันทั้งสามตู้เลย วัสดุกรองวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นเซรามิกบอลค่ะ จากนั้นมันก็จะเติมน้ำแล้วก็มาปลูกไม้น้ำกันค่ะ วิธีการเติมน้ำเพื่อไม่ให้ดินฟุ้งกระจายนะคะ เราก็จะใช้มือรองหรือ bubble หรือว่าเป็นใยแก้วเหมือนที่มดใช้ในวันนี้ก็ได้ค่ะ ไม้น้ำที่มดใช้วันนี้ก็คือแน่นมากทุกคนจะมีมาคาด้าแดงมินิ ลัดวิเจมินิซูเปอร์เรด หน่อยค่ะว่าผ่านมาสักระยะแล้วแต่ละตู้เป็นยังไงกันบ้างเริ่มที่ตู้ที่หนึ่งนะคะไม้น้ำโดยรวมดูโทรมลงจากวันแรกนะคะ ส่วนตู้ที่สองโดยรวมดูสดชื่นกว่าตู้ที่หนึ่งเยอะเลย เริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว ส่วนตู้ที่สามโดยรวมแล้วไม้น้ำสภาพพอๆกับตู้ที่สอง ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ วันนี้นะคะก็ครบหนึ่งเดือนพอดีค่ะมดก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าทั้งสามตู้เป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าระหว่างทางเราไม่ได้เติมปุ๋ยหรือไม่ได้ใส่อะไรลงไปนะคะก็คือเลี้ยงแบบเดิมๆที่เราตั้งไว้เลยสภาพนะคะก็จะเห็นว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนเดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูทีละตู้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตู้แรกเลยนะคะตู้แรกเราก็จะใช้เป็นดินเปล่าๆนะคะเป็นดิน popper หรือว่าดินเผาอัดเม็ดธรรมดาเลยดินตัวนี้จะไม่มีสารอาหารและไม่มีปุ๋ยนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าไม้น้ำจากวันแรกนะคะที่งามๆอยู่นะคะตอนนี้ก็สภาพเริ่มโทรมแล้วก็ใกล้แล้วนะคะใกล้ตุยแล้วทุกคนจะแตกต่างมากเลยกับดินเฉพาะที่เป็นดินปลูกไม้น้ำที่มียี่ห้อหน่อยอย่างเช่นดิน เอ ดี เอ ซึ่งดินตัวนี้นะคะจะมีปุ๋ยแล้วก็มีสารอาหารครบเลยเรียกได้ว่าปลูกแล้วก็ต้นไม้ก็จะเติบโตงอกงามได้ดีเลยค่ะจะแตกต่างมากกับที่เป็นดินเผาอย่างเดียวแบบนี้นะคะอันนี้คือรอวันตุยอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะแต่ที่มดใช้ดินตัวนี้ก็เพื่ออยากให้เพื่อนๆนะคะได้เห็นภาพชัดเจนค่ะ เรามาต่อกันที่ตู้ที่สองเลยนะคะทุกคนตู้นี้นะคะก็จะแตกต่างจากตู้แรกก็คือเราจะเพิ่มปุ๋ยฝังเข้ามาในตอนเริ่มตั้งตู้นะคะโดยรวมแล้วนะคะสภาพไม้น้ำของตู้นี้ก็จะดูดีกว่าสีสดกว่าตู้แรกค่ะเพราะว่าได้รับสารอาหารจากปุ๋ยฝังช่วยในตอนแรกแต่ต้นไม้ตู้นี้ก็ยังไม่สวยนะคะเพราะแค่ปุ๋ยตอนเริ่มแค่นั้นยังไม่พอค่ะเราจะต้องใช้ปุ๋ยน้ำเป็นประจำด้วยนะคะ และตู้ไม้น้ำที่สมบูรณ์ที่สุดในวันนี้ของเราก็คือตู้ที่สามค่ะทุกคนตู้นี้นะคะเราจะใช้ปุ๋ยฝังในตอนเริ่มและก็ใช้คาร์บอนด้วยค่ะ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากนะคะไม้น้ำโตดีสีสันมาเต็มนี่ขนาดเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรืออะไรเพิ่มเข้าไปเลยนะคะแค่มีคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มเข้ามาอย่างเดียวถ้าเทียบระหว่างตู้ที่สองกับตู้ที่สามจะเห็นได้ว่าต้นไม้โตคนละเรื่องเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะให้เห็นโดยภาพรวมก่อนนะคะ พอดีผิดแผนนิดหน่อยค่ะ คุมไฟไม่ดีก็เลยตะไคร่บุกหนัก เพิ่งจะเคลียร์ตะไคร่ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้นะคะ ต้นไม้ก็เลยอาจจะดูโทรมไปหน่อย เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็จะพยายามดูแลไปอีกประมาณหนึ่งเดือน แล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะแต่ขอสรุปให้ฟังเบาๆก่อนนะคะ วันนี้ว่าจากการทดลองที่เราทดลองกันทั้งสามตู้นะคะ ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ไม้น้ำเราเจริญเติบโตก็คือข้อแรกนะคะ ก็คือเราต้องหมั่นเติมปุ๋ยเป็นประจำนะคะ จะใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามที่เรามีกำลังทรัพย์เลยค่ะ อันที่สองคือดินนะคะ ทุกคนสำคัญมากทุกคนอย่าใช้ดินโนเนมเด็ดขาดนะคะ ต้นไม้จะโทรมอย่างที่เห็นแนะนำให้ใช้ดินที่เป็นดินเฉพาะสำหรับปลูกไม้น้ำเท่านั้นขีดเส้นแดงเลยค่ะ ทุกคน เรื่องดินนี่คือห้ามงกเลยนะคะ ทุกคน เพราะดินนะคะจะอยู่กับเราไปตลอดการเลี้ยงจนถึงเรายุบตู้เลยนะคะ ปัจจัยที่สามนะคะก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะทุกคนที่เป็นคำถามหลายๆคนที่เป็นมือใหม่ถามมาเยอะมากว่าพี่คะใช้คาร์บอนกับไม่ใช้คาร์บอนแตกต่างกันยังไง วันนี้เราก็มาทดลองให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าตู้ที่มีคาร์บอนและไม่มีคาร์บอนนะคะ แตกต่างกันมากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมดจะลองไปเคลียร์ตะไคร่นะคะ แล้วก็ตัดแต่งอัดปุ๋ยนะคะ ดูอีกทีประมาณเดือนหนึ่งยังไงถ้าเกิดตู้ออกมาเป็นสภาพแบบไหนนะคะ เราจะมาอัปเดตให้ดูกันในคลิปหน้า ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ถ้าใครสนใจสินค้าของเรานะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee Lazada นะคะ หรือจะเป็นช่องทางเพจ Marangmod Aquatic Plant สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะส่วนวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย